ก้าฝันเราไปค่ะ
ครับผม
ฝันเราไป
ฝันแล้วครับ ฝันมื้อคืนนี่ฝันได้เป็นโตเลยครับผม
ค่ะ
สามโตบน สองโตล่าง ฝันเห็นร่างย่าเป็นหุ่น เพิ่นขยับได้ ก็เลยขอเพิ่น เอ้า ย่า คันขยับได้ก็ขอเลขแน่ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็ว่าอยากได้ก็มาเอา ก็เลยไปนั่ง
อยากได้ก็มาเอา
ย่า ค่ะ สามตัวบนออกหยัง ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกมา 646 ผมก็เลย เอ๊ะ เอา ย่า มันออกแล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
จักย่าก็บ่รู้กันว่ามันออก เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
อันนั้นผมขอล่างแน่ ก็เลยว่าจั่งซี้ ผมขอล่างแน่ย่า ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยให้มาล่าง 76 กับ 73 76 กับ 73 ครับ
76
แต่เพิ่นบอกตอนสุดท้ายนี่แหละ ค่ะ ผมก็อยากมั่นใจในความฝันเนาะ อยากมั่นใจ ได้ถามเพิ่น ย่า มันสิออกแท้บ่ ก็เลยว่า โอ้ย แต่เก่าของย่ามันก็ถืกตลอดแล้ว เพิ่นว่า แต่หลังๆ มามันอยากหลุดเด้ เพิ่นว่า <laughs> นี่แหละตรงนี้ล่ะ
นี่ละตอนสุดท้ายนี่ละพี่น้อง
ตอนสุดท้ายนี่ละ
มีพลิก
ครับ